สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆจอมยุทธนะคะ จากเกมศึกยุทธจักรมังกรฟ้า วันนี้นะคะ เป็นวันที่ทุกคนรอคอยค่ะ กับกิจกรรม meeting จอมยุทธคนไกลบ้านนะคะ ก็ รายชื่อที่เห็นตรงนี้จะเป็นรายชื่อของคนที่ทำถูกต้องตามกติกาคือ 1. ลงทะเบียน 2. ตอบแบบสอบถาม 3. เติมเงินครบ 150 บาทในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ก็จะมีแล้วเราจะมีบางท่านที่ชื่อซ้ำมาเราให้1สิทธิ์1ท่านและ1สิทธิ์เท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ และรางวัลสำหรับกิจกรรมนี้ได้แก่ นี่เลยค่ะ มุกมังกรดาบเจ็ดสังหารดาบมารพัทวิกองมณีจิตแดงจิตส้ม ชื่อเสียงเงินจิต รู้นะคะ โอเค ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย แอดมินนะคะจะทำการ Copy ชื่อของทุกท่านที่ มีสิทธิ์ในการจับฉลากนะคะ ไม่ตกหล่นใครเลย โอเคนะคะ ทั้งหมดนะคะ ตามรายชื่อนี้จะถูก Copy นะคะ และเราก็จะมากันที่ random.org ตามที่เราได้แจ้งไว้ว่าเราจะทำการ random service ตรงนี้นะคะ เรา วางชื่อทุกท่านที่เรา copy มามาดูกันเลย ครบไหมครบไหมใครไม่ครบ ทักท้วงนะ โอเคนะคะ ชื่อมากันครบหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนที่2 เราจะมา part ในเรื่องของ Go คือการทำการ Random แอดมินจะกดแล้วนะคะ ตอนนี้ระบบกำลังประมวล โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ มาดูกันสิคะว่าใครได้อะไรกันบ้างแอดมินจะค่อยๆเลื่อนช้าๆนะคะ ไปตามลำดับนะคะ โอเค ทั้งหมดก็จะมี 97 คนนะคะ ที่ทำการลงทะเบียนกับเรานะคะ โอเคค่ะ แอดมินก็จะ Copy ชื่อทุกคนนะคะ มาวางที่รางวัลกิจกรรมนะคะมาดูกันเลยค่ะ ว่าใครได้รางวัลอะไร มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ชื่อของทุกท่าน ก็ ดูกันเลยว่าใครได้รางวัลอะไร โอเคนะคะ ไล่ไปจนถึงคนสุดท้ายเลย ไล่ถึงคนสุดท้ายเลยนะคะ โอเค ถึงท่านสุดท้ายแล้วขอบคุณนะคะที่ร่วมกิจกรรมด้วยกันแล้วพบกันกับกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าขอบคุณนะคะ